I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กับสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในจ้องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Wild Coaster นะทุกคนนะเออโอเครู้เรื่องนะครับ ก็เกมอ่ารถไฟออกนะครับนะรถไฟมาแล้วจ้าปูนปูนนะครับนะรถไฟเหาะมันไม่ใช่รถไฟปูนปูนนะครับนะมันคือรถไฟเหาะนะครับรถไฟเหาะก็คือรถไฟฟ้าไอ้ไม่ใช่รถไฟเหาะนะครับเออมันไม่ใช่รถไฟฟ้านะเออรู้เรื่องนะครับ ก็วันนี้ปาทุนมาสี่พันนะทุกคนนะก็จะมาจัดแบบสวยๆแล้วกันวันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับนะเกือบสว่างแล้วแหละเออสว่างคาถาไปเลยประกอบเงยก็เกือบที่ห้าแล้วนะสี่สี่กว่านะครับ ก็จะไป ซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับนะไม่ก่อพูดอะไรเยอะแยะนะฮะอ่ะไปจัดไปเลยพนะ ก็ bet ยี่สิบก่อนแล้วกันนะครับนะขอซื้อไปแบบเบาๆก่อนแล้วกัน test test นะ ว่ามันจะมาเจ๋วๆหรือเปล่านะครับทุกคนนะเออกลัวว่ามันจะเค็มนะ กดหยุดไปเลยสิครับรออะไรวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟเนี่ยครับผมเออ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ โอเคสวย ยาวไป ยาวไปครับ เออ สวยพี่สวยนะครับนะ เต็มกาลาบิลนะฮะ เอาเรื่องนะทุกคนนะ เอาเรื่องนะทุกคนนะ ว้าวรัวๆนะทุกคนนะ โอ้ยดีนะ ดีนะที่ผมไม่ยัดไม้แรกไปเลยนะ กะแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้กะว่า อ่ะลองดูก่อนแล้วกันเอ้าวายคู่เว้ย แต่รอบเดียวนะหมด เฮ้ย รอเฉยเอาดูดิ ผมคิดว่าจะโดนเลยนะเมื่อกี้นะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับนะอ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับ เอามาว่ะ เฮ้ยดูวายมาช่องหนึ่ง เอาหมุนสุดท้ายเอ้าค้างลืมเอ้าเอ้า เฮ้ยแต่อีกแล้ว เฮ้ยเต็มระบบจริงๆเลย เต็มคาราเบลเต็มระบบเต็มชูบเต็มอะไรก็เอามาไม่อยู่นะเออ เฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้นะ ก็ถือว่าแตกนะอย่างนี้นะเพราะว่าเราซื้อไปแค่หนึ่งพันนะนะทุกคนนะได้มาห้าพัน โอ้อย่างสุด อ่ะโอเคเสียงหลงเลยนะครับอ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับกดหยุดไปเลยนะ รางวัล super mega นะทุกคนโอ้เอาจริงนะผมไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้อีกนะ เพราะว่าเมื่อ <coughs> ตอนหัวค่ำมันก็แตกไปแล้วนะไอ สาวถ้ำนะเออ เต็มคาราเบลจริงๆนะครับ โอ้ยเกินไปวะนะ อ่ะมาขอซื้อ bet ไม่กล้า bet ร้อยขอ bet ห้าสิบพอสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับมาขอสวยๆไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันจะแตก คือถ้ามันไม่แตกเราก็ไม่เสียดายหรอกเพราะว่าเมื่อกี้ก็เออเต็มสูบมาแล้วอ่ะอืมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับปลาซูมมาสี่พันนะครับถ้ามันไม่แตกก็หนีเออเก็บห้าพันไว้ยังไงก็ได้กำไรหนึ่งพันกว่านะเออ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเอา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 สอนหรือเปล่า เอ้ยสอนเปล่าสอนเปล่านะครับผม ไม่สอนนะฮะ วันก่อนนี่สอนสามสี่รอบในเกมนี้แหละ ส่วนมาก พี จี ผมก็จะทำหรือจะเล่นตอนประมาณดึกๆนะทุกคนนะ เพราะผมว่าดึกๆมันมันเข้าดีกว่ากลางวันอะ ยิ่งตอนสองทุ่มทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนี่โหยโคตรตึงนะครับ ความคิดผมส่วนตัวนะเออก็โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมเอาเองนะครับ เอา เอาสอนจนได้ดูเอามันหาเรื่องจะสอนให้ผมนะครับเอาเรื่องมาดิ จัดหนักๆนะฮะมา <coughs> ก็ขออภัยด้วยนะวันนี้เจ็บคอนะครับอาจจะเสียง เฮ้ยยังไงอาจจะเสียงแหบเสียงแห้งหน่อยนะ แต่ก็เต็มคาราเบลอยู่ดีนะครับไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เอาสวยงามนะครับขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะครับนะ สามพันแปดนะครับ ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ อีกสิบเอ็ดหมุนนะทุกคนนะเอออย่าลืมอย่าลืมเอ้า อย่าบอกเลย วันก่อนมันซ้อนสามรอบเลยนะรู้สึกว่าเกมนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนี้จะซ้อนอีกห้ารอบจะเป็นไรไป โอ้โหไม่สอนนะครับอ่ะโอเคไปดูกันต่อ เอาเริ่มจะว้าวแล้วนะครับ เกินไปหรือเปล่า อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับ ขอสัก นิดหน่อยมาสวย ยาวไปโอ้โหไหลเอ้าไหลนี่ว่าเอาสวยครับมับก็ไป อ่าเต็มกาลาเบลอีกแล้วนะฮะเออ สวยงามครับผม <coughs> ขออภัยจริงนะทุกคนนะวันนี้เสียงไม่ค่อยมีเลยนะ โอ้โห เกือบได้มาลูด มาลูดลูกเสือนะก็เรียกนะ เอาดิ บ้าไปแล้วนะครับ เอามาอีกแล้วเฮ้ย คืออะไร คืออะไร บ้าเนี่ย แทบไม่อยากเชื่อทุกคน อะไรวะสอนเฮ้ย คือถ้าผมไปเบสหนึ่งร้อยอ่ะ โอ้โหเอาเรื่องนะครับทุกคนซ้อนโคตรบ่อยนะฮะ อะไรวะเนี่ยซ้อนซ้อนสองรอบนะครับ เออ เอาสุดจัดนะครับผมโอ้โหดูเอาแล้วแตกด้วยนะ ประเด็นคือแตกด้วยนะไม่ใช่ซ้อนอย่างเดียวนะครับซ้อนแตกนะฮะ โอ้โหมาว่ะเอาเรื่องเป็นไงล่ะบักปอบเลยโอ้โหนี่ถ้ามีเสียงนะจะพากไว้ได้มันกว่านี้อีกสุดกว่านี้อีกนะ โอ้โหโอเคขอจุดไปเลยนะครับเป็นไง สุดยอดจริงๆ ขนาดแตกสาวถ้ำมาแล้วด้วยนะประเด็นอ่ะเออ ซ้อนอีกดิ โอ้โห คือถ้าผมจำไม่ผิดในเกมนี้แหละประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะซ้อนสี่รอบเลยนะคลิปหนึ่งอ่ะ คลิปเดียวเลยซ้อนอย่างเงี้ยสี่รอบนะครับ โอ้โหแต่ละดอกดู ดูเอานะครับ มาเมืองเดว่าโย่ชื่อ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 ไม่ร้องดีกว่า นะครับนะ โอ้ ซื้อไปสามพันห้านะได้สองหมื่นกว่าโอ้โห นี่นี่โอ้ย เกือบสอนอีกแล้วนะทุกคนเออโอเค โอ้โหดูแตกแตกอย่างสะใจแต่อย่างนี้มันต้องแต่งงี้ถึงจะสะใจนะครับนะเออก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะฮะก็โอเคอย่าลืมนะใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะฮะคลิปวิดีโอหน้าด้วยทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบเออ